เดี๋ยวเราจะมาดูตัวงาน ของตัวปั๊มลินเด้ทางผู้ใช้งานแจ้งว่าปั๊มตัวท้ายไม่มีแรงนะครับ เอาไปใช้งานแล้วเนี่ยอยู่ๆก็ไม่มีแรงเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าผลการ test ทดสอบเป็นอย่างไร อันนี้ก็เป็นตัวปั๊มลินเด้ครับ2ตอนนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวโมเดลของเขา LPVD 140 นะ เดี๋ยวเราก็ทำการ test ทดสอบตอนท้ายของครับ อันนี้ก็เป็นชุด regulator เขานะครับผม จำเป็นจะต้องมีแรงดันยิงเข้าไป แล้วก็จ่ายไฟตรงตำแหน่งนี้นะ อันนี้ก็เป็นอัตราไหลนะ เราเปิดแล้วนะ ตอนท้าย เดี๋ยวเราปรับแรงดันขึ้นไปฮะ40 บาร์ครับ 80 ครับผม ขึ้นไป 120 160 ครับผม 200 บาร์ครับผม สบายๆครับผม ขึ้นอีกนะครับผม เนี่ยขึ้นไปถึง240ได้เลย โอเค ตัวอัตราไหลตรงนี้ก็ยังนิ่งอยู่นะ เนี่ยก็ขึ้นไปได้เรื่อย อัตราไหลก็ยังสบายอยู่เลย เมื่อสักครู่ที่เรา test นี่ก็เป็นตัวตอนท้ายผมครับ อันนี้ก็เป็นชุด regulator เขานะ ชุดเล็กตัวนี้ก็ต้องจำเป็นจะต้องจ่ายไฟเข้าไปนะ แล้วก็มีแรงดันยิงเข้าไปที่ port นี้ ผลจากการ test ทดสอบตัวปั๊มไฮดรอลิกก็พบว่าตัวปั๊มตอนท้ายเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็จะให้ทางผู้ใช้งานไปเช็คที่ฟังก์ชันของทางรถดูว่ามีอะไรที่ ผิดหรือมีปัญหาหรือเปล่า ตัวปั๊มไฮดรอลิกตอนนี้ก็ไม่ได้มีรั่วซึมอะไรนะ เราก็จะเห็นว่าไม่มีรั่วซึมอะไร นี่ก็เป็นโมเดลเขาผมครับ ตัว Liebherr ผม LPVD 140 หรือว่าเป็นตัว Linde ครับตัวนี้ ก็เดี๋ยวสักครู่เราก็จะแจ้งให้กับทางผู้ใช้งานทราบนะผมว่าตัวปั๊มตัวเนี้ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเดี๋ยวเรา test ตอนหน้าอีกสักนิดนึงก็เสร็จแล้ว